เมื่อคนชอบทำกิจกรรม กับคนรักสงบ ต้องมาหาบ้านด้วยกันเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
วันนี้เกดกับแฟนเข้ามาเจอบ้านที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราทั้งคู่เลย
ก็คือทาวน์โฮมโครงการ City Sense Plus พระรามสองท่าข้าม by Prinsiri
จริงๆเขามีทาวน์โฮมทั้งหมด สาม แบบนะ แต่เกดจะมารีวิว type ที่เกดเล็งไว้ก็คือแบบบ้านเลน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร แว็บแรกที่รู้สึกว่าชอบมากของ type นี้ก็คือหน้าบ้านจะกว้างมากอะ
มีถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ
ที่เกดเดินอยู่คือตั้งแต่ลานจอดรถไปจนถึงโซนซักล้างหลังบ้านเนี่ยเขาลงเสาเข็มให้ลึกเท่าตัวบ้านเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องบ้านทรุดเลย พาไปดูข้างในกันต่อดีกว่า เอ้า เจอพ่อหนุ่มคนนี้เขาแอบเข้ามาดูก่อนแล้วอะวัยรุ่นใจร้อนจริงๆ กลับมารีวิวต่อก็คือเปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอโซน living แล้วก็โซนทานอาหารที่เชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วบวกกับ ceiling ที่เขาทำมาสูงเป็นพิเศษเนี่ยเกดว่ายิ่งทำให้รู้สึกบ้านโปร่งโล่งแล้วก็ดูกว้างขึ้นมากๆ ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงเนี้ยก็สามารถกั้นเป็นครัวขึ้นมาหรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างแบบนี้ก็ได้ คือทาวน์โฮมของโครงการเนี้ยเนื้อที่เยอะพอๆกับบ้านเดี่ยวทั่วไปเลย ส่วนอันนี้ก็คือห้องนอนชั้นล่างที่อยู่ติดกับห้องน้ำจะบอกว่าสะดวกกับผู้สูงอายุมากๆ ออกจากห้องนอนแล้วเดินแค่ สามสี่ ก้าวก็ถึงห้องน้ำแล้วอะทุกคน และห้องน้ำก็ไม่ใช่เล่นๆนะ คือพื้นที่ใหญ่ไม่อึดอัดเลย ส่วนห้องสำหรับ baby ในอนาคตอะที่ชั้น สอง ก็มีคือพร้อมหมดแล้ว และอันนี้ก็คือห้องนอน master คือห้องนอน master ที่นี่กว้างจริงนะทุกคน มันมีโซนที่สามารถทำเป็น walk in closet แบบย่อมๆได้เลยอย่างเงี้ย แถมห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย เกดว่าสาวๆหลายคนน่าจะถูกใจแน่นอน เกดว่าบ้านเนี้ยเหมาะกับคนทุก gen จริงๆนะ ที่สำคัญเลยอะคือเหมาะกับเราสองคนมาก อย่างใครเป็นสาย extrovert ชอบทำกิจกรรมแบบเกดที่นี่ก็มีส่วนกลางครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส kids room แล้วก็สวนสาธารณะ และทำเลเนี่ยก็ดีมากๆ เพราะว่าใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ส่วนใครเป็นชาว introvert แบบแฟนเกดเนี่ยพี่เขาบอกว่าเข้ามาในโครงการนี้ก็รู้สึกสงบ เป็นส่วนตัวดูสิทุกคนคือมันเหมาะกับเป็นบ้านของเราสองคนจริง ๆ ลงตัวมาก ก็ถ้าใครสนใจเยี่ยมชมโครงการเนี่ยติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยนะ